แล้วแล้วเพื่อนจะกลับวันไหน เขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วแล้วเพื่อนจะกลับวันไหนไหนบอกวันที่เรามาดิ
กลับเมืองนอกเลยเนาะไม่ได้กลับแถวนี้
อ๋อไปเมืองนอกเลยเหรอเออ
ไปตัวก่อน
เพื่อนไปประเทศอะไร
ไปบอก
หืมประเทศอะไร เฮ้ยเราให้นี่ทำจริงๆเราเราไปด้วยได้ปะ
ได้
ได้ปะเฮ้ยเราหน้าตาอย่างนี้เขาเขาให้เราขึ้นเครื่องไหมเพื่อนเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเดินเดินไปไหนดิเพื่อน
ไปเอายามากิน
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งดิ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนคุยกันก่อนดิ
พูดว่าอะไร
เพื่อน ไม่ไม่ไม่เพื่อนจะไป
ไก่ย่างดีกว่ามั้ย
เออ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 ไก่ย่างอีกแล้วเออเอออ่ะอ่ะไม่เพื่อนถึงเพื่อนจะไปจังไปประเทศอะไร
อเมริกา
อเมริกาเฮ้ยอย่างอย่างฉันไปได้ไหม
กลับดอนเมือง ได้แต่ว่าเจ้าเป็นเวลาที่เจ้าค่อยบินพบมาใหญ่ไหม
เพราะ เออเออให้ฉันไปพร้อมเธอ
ให้บินกลับไปก่อนไปไปเห็นหน้าก่อน
เออได้ได้ได้เธอเธออย่าลืมเอาฉันไปด้วยนะ
ค่ะ
เออสัญญานะเธอจะไปกับฉันนะ
ไหนอะที่ใส่มอแล้วเออคงมา
เออเหรอฉันจะไปกับเธอได้ใช่ไหม
ได้
อืม โอ้โหดีใจมากเลยเธอจะกลับวันที่เท่าไหร่วันที่อะไร วันที่ไหนเพื่อน
อันนี้อะไรโม
วันที่อะไรเธอบอกบอกเวลาดิเราได้เตรียมตัวทันไงแล้วเตรียมเตรียมเสื้อผ้าด้วยไง
ห้ามั้ง
เธอบอกวันที่เรามาดิ
อีกสองอาทิตย์ไหนสองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์เหรอ
ใช่
อีกสองอาทิตย์เออ
สองอาทิตย์เจ็ดวัน
อีกสองอาทิตย์ก็ต้องเป็นเดือนหน้าใช่ไหม เพราะอันนี้มันมันมาสุดท้ายแล้วไงอาทิตย์สุดท้ายแล้วเนี่ย
ยี่สิบสองมั้ง
อ๋อยี่สิบสองเหรอเดือนหน้าเหรอ
สิบเจ็ดมั้งนี่แหละประมาณนี้สิบเจ็ดกรกฎาคม
เอาไงแน่ว่าสิบสองหรือสิบเจ็ดดีวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวน้องชายมันมา
อ๋อมามารับมารับใช่ไหมแต่เธอให้ให้ไปด้วยป่ะ
แต่ยังไม่เข้าตอนนี้ ไปด้วย
โอเคเว้ยเรารักเธอมากเลยอ่ะ
พิธีกรมันเฉพาะเราเนาะเออ
เออเธอเอาเราไปด้วยนะโอ้เราอยากไปขึ้นเครื่อง
เพราะเต็มเคยบอก
ไปอเมริกาเหรอ
อเมริกา
อ๋ออเมริกาดีเลย
แต่จะลงเวียงคำก่อน
เออเรา
บางพี
เราไม่เคยไปไงเราก็อยากไปอ่ะโห
ไปบางพีค่อยกลับลำเดียวที่ ฮะ
เราเราเราขอบใจเธอมากเลยที่เธอ
ไปวันเกิดดิ
ที่เธอจะเอาเราไปด้วยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ยแต่เพื่อนแต่เราไม่มีตังค์นะ
ดอนเมือง ดูที่สิบเจ็ดก่อนเลย
เหรอ ไม่ไม่ไม่เราไม่มีตังค์เราไปกับเธอได้ไหม ไปได้ไหม
ไปไปเรื่อยได้แต่ว่าคิดเอาก่อนไม่ได้
ไปได้เหรอ โอ้ยเพื่อนเรารักเพื่อนมากเลยอ่ะ
เออปากกามันเออลงไปตอนแล้ว
นี่ฉันบอกเธอแล้วว่าเธออย่าให้บักโยกับบักบีอ่ะเป็นผู้จัดการเธอ อย่างฉันเป็นน่ะฉันให้ตังค์เธอเห็นเปล่า
โอ้ยประจำ ประจำเมืองนอกคอยเป็นบอย
โอ้ มันจะเอาไปกินหมูกระทะหมดนะสองคนเนี่ยมันไม่ได้มันไว้ใจไม่ได้
อันนี้พี่น้องสาวเลยเหรอ
เธอเชื่อฉันดิ
งง
ฉันน่ะ รับงานให้เธอฉันให้เงินเธอทุกครั้งนะแต่บักโย
ของธนาคารธนาคารมีโอ้ยงง
กับบักปีอ่ะมันไม่เอาไปกินหมูกระทะกันสองคนผัวเมียดูดิมันทำอย่างนี้ไม่ได้
เมืองอียิปต์เอ๊ะมันอยู่เมืองนอก้
โอ เนี่ยโอ้โหเราเราเราฟังเราเครียดมากเลยเธอ เราเครียดมากเลย
น่าถูกคู่นะ
ใช่โอ้โห ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมาเอา เงินคุณสมจิตไปใช้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ปลาไม่ได้เลยได้แต่หมอปลาบอกพี่
เออ ใช่ไหม
ได้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนอยากตัดผมไหม
ไม่ได้เงียนเงียนบ้าหรือเปล่า นั่นดิ ฮะ
อยากตัดผมไหม
ไม่ได้ตัดไม่ตัดตัดแล้วกวนไม่ได้
ทำไมอ่ะโอ้ยตัดผมซอยสวยนะเพื่อนหน้าเธอเปลี่ยนเลยนะ
สองตัวเลย ไม่ได้กับบอกกับพี่
ไม่ใช่
มันไม่เปิดเพลงเลยพวก
เอ้ยตัดผมอ่ะหรือว่าเอาจะเอาเออ
ถูกต้อง
skinhead skinhead ก็ได้นะแต่เพื่อนอยากตัดเพื่อนบอกเรานะเราจะหาเอาช่างมาตัดให้ให้ให้เพื่อน
ดูหน้าก่อนว่าหน้าตาสวยไหม
ไม่เสียตังค์ด้วยไม่เสียตังค์ด้วยเพื่อนจริงๆ เรารับประกันเดี๋ยวเราออกให้ให้ให้เธอ
ที่ไหน
ที่เราเอาช่างมาตัดให้ที่นี่ที่นี่เลย สบายในสระผมแล้วลมเย็นโอ้โหเธอไม่ต้องมานั่งก้าวบ่อยๆด้วย ตัดให้สวยเลย ถ้าเธออยากตัดผมเธอบอกเราเดี๋ยวเราออกตังค์ให้ไงแล้วเราจะเอาช่างมาให้ที่นี่เลยมาตัดเธอที่นี่เลยเธอไม่ต้องไปที่ร้านเลย
ที่สาม
เอาเอาวันที่อะไร
ที่หก
เออได้เธอบอกเรานะถ้าเธออยากตัดผมนะ เออเธอเธอเธอบอกเรานะเดี๋ยวเราจะตัดผมให้เธอเดี๋ยวออกตังค์ให้เธอเธอไม่ต้องกลัว
มีอันเนี้ย
นะสมจิต เธอบอกเราอย่างเดียวเดี๋ยวเราจัดการให้เธอไง เนี่ย
เดี๋ยวไปรอนั่น
เออเออโอเคโอเคเพื่อน เพื่อนใครใครทำให้เพื่อนโมโหเนี่ย
มึงไม่มีเงินใช้ใช้พวกมึงเล่นกินน้ำ
เออเฮ้ยเพื่อนมานี่ก่อนเพื่อน เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ย
พวกพวกกู
มันเป็นไงสมจิตมันเป็นยังไงไม่ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนเป็นยังไงใครใครว่าเพื่อน
ไม่จ่ายครับบ้านล่ะ
เออมันเป็นเพราะอะไรเพราะอะไรอะเป็น
จ่าย
มันเป็นยังไงอะเพื่อน
มันไม่เป็นอะไรมึงซื้อข้าวมึงก็ตาม
ไม่ใครใครทำให้ให้สมจิตมาโหไหนบอกป้าย่าดิ
ไม่ได้ทำเลย
เออเดี๋ยวป้าย่าเคลียร์ให้
บอกมันเลิกกดนะป้าบอกมันสุดมึงก็สุดน้อง
เหรอคนไหนมาคนไหนมาบอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าย่าจัดการให้ใคร
ไม่มีอะไรเห็นไหม
ไม่ไม่ไม่ใครใคร
ไม่มีอะไรเดี๋ยวโทรหาเอง
นะ
ญาติผมกูไม่โทรหามึง
เหรอ
บอกนี่ด้วย
เออทำไมวะ
มันไม่ให้ยืมเลยเนี่ย
ไม่ให้ยืมเดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
บอกว่า ใช่ไหมตั้งแต่สมุน
ไม่ไม่ไม่ให้ยืมอะไร
โทรศัพท์เลย
ฮะ โทรศัพท์
แล้วโทรไปชวนหนู
อ้าวแล้วทำไมไปยุ่งเขาทำไมอะโทรศัพท์
มันไม่เห็นไกล
เออ
เหตุทีไม่ยอม ฟังก็ไม่ให้เอาเข้าไปเจอ
ไม่เป็นอะไร
อะไรมันกิน
เออมันยังไงอะ ไหนมาเคลียร์ผู้จัดการเนี่ยใครทำให้มาโมโหมาเคลียร์ดิ
มันเป็นยังไงเจ๊เฮียน
เออมานี่คุยมานี่ คุยดิคุยดิ
มันเป็นยังไงอะ
มันเป็นยังไงไหนไหนบอกผู้จัดการดิ
เหตุผลหลักๆมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเออเออเหตุผลยังไง
ไม่มีเงินกินข้าวกูต้องสองจานกูอยู่ได้
เออ
แกนะ
เออกูกินบ้างข้าวขาหมูอ่ะ
<laughs>
กูออกไปกินข้าวข้างนอกได้
ขอข้าวกิน
ประมาณยี่สิบกูก็ไม่ได้ข้าวอะไรอ่ะ
เป็นไงครับ ผู้จัดการ
ขออีกสักสองคำได้ไหม
เออผู้จัดการ
ให้ผมกินสองคำค่อยแบ่งกัน
มันเผ็ดมึงกินไปด้วย
เออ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 
ไม่กินนะ
ซื้อมาฝากก็ได้กิน
เออเออ
อ่าโอเควันเดี๋ยววันหน้า
ไปก่อนกูเอาน้ำปลาใส่
เอาไง
จะซื้อฝากเดี๋ยวมาคุยก่อน
เออผู้จัดการมานี่นี่นี่ก่อนมานี่ก่อน
ปัญหาหลักๆเลย
ดูผักผักอะไรผักสูดีกว่า
เออคุยก่อนคุยก่อน
มีใครแย่งลูกค้าหรือว่ายังไงอะไรยังไงเอ่ย
เออยังไงเอออะ
มันมาแย่งสองคันแล้ว
ใคร
ใครวะ
ไม่รู้มึงกินยาไหม
กินไหม
กินไปโรดมันเผ็ด กะเพราอะ
เออ
กะเพราหมูกรอบ
เออ
เอา
เออ
เนี่ยเอามาให้กูสิกินข้าวเมื่อวาน
เออ
งั้น
ผู้จัดการคุณต้องดูแลเขาดีๆนะคุณปล่อยเขาอดข้าวได้ไงผู้
จะจับเลย
กินไม่ได้
จัดการ
ส่วนไอ้ยี่สิบเนี่ย
เออ
พอเปิดประตูให้ครั้งเดียวพอ
เออ อืม
รู้เรื่อง
เออ
แต่เดี๋ยวเอ๊ะ
เออ
กูไปเขากินหมด
อย่าอย่าไปกวนแขกที่เข้ามาหานะ
หน้าหน้าบ้าน
อืม
อย่าห้ามเสียงดังอีกนะวันเนี้ย
คนไหนแก
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มา
ไอ้นั่นเหรอ
เออ
จะ
บางก็กูกินด้วยเลย
จะกินหรือจะเอาตังค์
เอาตังค์ไปกินไข่เดียว
แต่ว่าห้ามเอากินกาแฟนะ
ทางเขาจะเอาข้าวก็จะกิน
กูไม่เคยกาแฟยาบ้ากูเรื่องหมดแล้วยาเสพติดไม่เอา
กาแฟไม่เอา เดี๋ยวคำขอคิดก่อน
เออเออลองคิดคิดดีๆคิดนานๆหน่อยนะ
กูจะเข้าใจ
กาแฟห้ามกินนะ
อืม
เออมึงไว้ยิบ
เครื่องดื่มชูกำลังห้ามกินนะ
ยิบยิบหมุน
เออ
อืม
อย่าเส้นเด้ออย่าเส้น
น้ำอัดลม ยาเส้นก็ซื้อไม่ได้นะ
เอออืม
เออเอาไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
เออ
ไอ้เหี้ยมันกู มึงดูกล้องเลยเขาจับกล้องเลย
เออเออ
จับรู้ผมรู้ไงว่าเขา
เออดูกล้องเนี่ย
มึงว่ากูก่อน
จับอยู่แต่ว่า
มันมีหลักฐาน
เรื่องสิ่งว่ากู
คิดอยู่ไงว่าสิ่งที่ต้องห้ามคืออะไรบ้าง
เออ เออเออ
อืม ก็
เนียนไหมเนียน
เอาเหรอ ไอ้เนี่ย
โคตรเนียนเลย
แล้วเรารถกันค่อยนะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะอย่างนี้ยุ่งเขาไม่ได้
เออ อืม
ดีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะไปด่าเขาเลย
อืมแต่ว่า
เหมือนมึงกินได้คำเดียว
อืมก็
แค่นั้นแหละ
เอามึงกินอยู่
มันจะไปกลัวเลขมันเองไม่รู้มันกินข้าวอยู่
ไม่เป็นไรแกแกหยำขนาดนั้นแกก็กิน
เอามึงจะเงินกินเอาต้องกินไข่เจียวดีกว่าสบาย
ไม่ไม่ไม่ให้ให้ข้าวด้วยให้ตังค์ด้วย
ว่ามันรู้ว่าคอร์สงานเข้าไงมันก็เปิดออกมาได้ปะ
ให้ตังค์ด้วย แต่ว่า ไอ้ยี่สิบเนี่ยจะขอคำต้องห้ามก่อนโอ้โหใส่
เอา
เพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยกูจะเอากับพ่ออามแล้ว
ถ่ายขี้มูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการคุณทำให้เอ่ออะไรอะดาราของคุณนี่ อดข้าวได้ยังไงผู้จัดการคุณดูแลดีๆดิ
มึงจ้าง
ไม่ขี้เดียดไม่ขี้เดียดไม่ขี้เดียดแต่แต่
เออไม่ ใช่ไหม
แต่ไม่กินไม่กินด้วยแล้ว ให้กินแล้วกิน
เออเอออ่ะอ่ะ
อ้าวโวยวายอีกแล้ววันนี้ไม่ต้องโวยวายแล้ว
เออ
เดี๋ยววันนี้จ่ายค่าตัวยี่สิบบาทเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็
นั่นอีกคนนึง
อ่ะอีกคนนึงเออเออเออ
โอ้พอแล้ว คุยคนนี้เราจะคุยเรื่องแล้วเออเทียบก่อน
อืม
อ้าวกูด่ารู้ว่าเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะแต่ว่า
เอา
เก็บไว้ดีๆนะแล้วค่อยใช้ค่อยจ่ายนะ
อืม
โอ้
จะจะได้ก็จะบอกว่าข้าวเพิ่งกินไปคำเดียวเองนะ
นี่ไปเขากินไม่ทันมึงไม่ทันรถ
อ๋อโอเคโอเคไม่ทัน
เออ
เดี๋ยว
เราไปกินไข่ต่อ
เออ
คุยกับเขาต่อเพราะว่าเดี๋ยวมาคุยกับเขาก่อน
มานี่ก่อนนี่ก่อน
คุยกับเขาต่อคุยกับเขาก่อน
ฉันจะ เพื่อน
อืมงงเหรอ
เออเมื่อเช้าได้เพื่อนกินข้าวป่ะ
ยังไม่กินอยู่เพิ่งกิน
ยังไม่กินโอ้โหวันนี้กินเด็กๆกินข้าวกับอะไรเนี่ย โอ้โหหมู
หมูกรอบอืม
หมูกรอบด้วยนะเออผู้จัดการคุณกินเพิ่งไปได้แค่สองคำเองนะ ผู้จัดการคุณอ่ะ คุณเสวยไปแค่สองคำเอง
แล้วก็
อืม
มีไข่เจียว
อืม อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อย
เขาวงอ่ะ
อืม อร่อยอร่อย เอ้ยเดี๋ยววันนี้นี่ไอ้อะไรนะเดี๋ยวก่อนขนมจีบซาลาเปามาเอ้ยอย่าลืมมาเรียกฉันนะ
อืม
นะสมจิต
มาทุกวันเหรอเขามา
เออ
แล้วก็ผลไม้เอาเขาไปขายมา
มาช่วงไหน ช่วงบ่ายเหรอ
ต้องมา
อืม เอาป่ะถ้ามาเดี๋ยวให้ยี่สิบบาทเอาป่ะ
อืม
กินขนมจีบเอาป่ะเอานะเออโอเคโอเคเมื่อกี้ได้กับ เอ่อโยไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ป้าย่าให้ให้ต่างหาก มาเรียกแล้วกันนะช่วงบ่ายอ่ะ มามามากี่โมง
แล้วพักไม่กี่บ่ายสองเขามา
เออเกินบ่ายสองโอเคดูเวลาด้วยเดี๋ยวให้ยี่สิบบาท
สี่โมงเช้า
หืม มาช่วงบ่ายนี่เหรอ ใช่ไหม
ถึงยังอ่ะ
อืม เพิ่งกินได้แค่สองคำเสร็จคุณสมจิตซะแล้ว
ช่วยกัน
แซ่บมาแซ่บมา กล่องนี้แซ่บมา
ไม่ตายเหรอ
เออยังไม่อยู่ไงเดี๋ยวโยไม่อยู่ละไปกับ หมอฟ้า
ตอบได้เหรอตอบได้ไหม
อืม
ไม่เลย ดูป้า ไม่แม่เขา
อร่อยไหมอร่อยนะแซ่บนะ โอเคนะ โอเคเรียบร้อย